สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามเด้อผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ Official นะครับ ขอบคุณยอดติดตาม หกหมื่น กว่า Subscribe แล้วขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากหัวใจที่ฮักแพงช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ ช่องนี้แหละครับ ช่องเสี่ยบี้ Official นะครับ ขอบคุณอีหลีเด้อที่กดบักกะโลงกลิ้งกลิ้งกลิ้งติดตามคอนเทนต์ดีๆ ติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เสี่ยบี้จะมานำเสนอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งละครับมื้อนี้ครับเสี่ยบี้ก็สิมานำเสนอเรื่องราวดีๆ ถึงแฟนคลับ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเคยหลังจากที่เจาะเกาะติดนะครับการ on tour คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกับการ on tour หมดไปแล้วนะครับกับเดือนกรกฎาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮานะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับของเดือนสิงหานะครับที่จะมีการ on tour นะครับแล้วก็ไหลยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก็ว่าได้ ไม่ว่างเว้นแต่ละวันจริงๆนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา แล้วก็คิวงานครับแทบสิเต้นเอียดนะครับทุกมือครับแต่ว่าเหลือว่างเว้นไว้ท้ายเดือนนะครับเพื่อนสีกลับอาณาจักรหรือกลับโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อไปซุ่มซ้อมเพื่อไปซ้อมนะครับ ก้อนหล่อก้อนล่ำของเพื่อนนะครับในการเตรียมตัวที่จะเปิดฤดูกาลในเดือนกันยา และก็เห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อน อาจสิปฐมนิเทศอีกรอบนึงนะครับรอบนี้เป็นรอบ final หรือรอบออดิชั่นของศิลปินที่จะเข้ามาออดิชั่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ แดนเซอร์แดนเซอร์รวมถึงศิลปินเก่าใหม่นะครับ แต่มื้อนี้ครับ เสี่ยบี้จะตั้งประเด็นคำถามนะครับหลังจากหลายคนนะครับรอคอยและติดตามข่าววงในทั้งช่องต่างๆ ช่องพ่อยุทธเองหรือช่องต่างๆของยูทูบเบอร์ต่างๆแต่เสี่ยบี้ครับได้ยินข่าวครับ มานำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าศิลปินหน้าเก่านะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือฤดูกาลที่แล้วนี่นะครับอาจจะมี หนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้านะครับของศิลปินหน้าเก่า จะได้อำลาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า อันนี้ รอติดตามแล้วกัน รอติดตามนะครับว่าจะเป็นศิลปินใครบ้างจะเป็นศิลปินหน้า ใหม่หรือหน้าเก่าที่จะได้อำลาวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านรอติดตามแล้วกันนะครับว่าวันที่หนึ่งกันยานั่นแหละคือวัน final นะครับที่จะปฐมนิเทศครั้ง final ศิลปินหน้าเก่าที่จะได้อำลาจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมีใครบ้างนะ แต่หนึ่งในสามหรือหนึ่งในห้านะครับรอติดตามแล้วกันนะครับเสี่ยบี้ก็กระซิบข่าวบอกแฟนคลับ เอฟ ซี หรือแฟนคลับ เอฟ ซี คิดว่าจะมีใครบ้างลองคอมเมนต์มาใต้คลิปเพื่อแสดงความคิดเห็นกันดูหรือแฟนคลับ เอฟ ซี สงสัย ว่าศิลปิน หน้าเก่านี่จะเป็นใครบ้างรอติดตามแล้วกันเสี่ยบี้ไม่ขอเอ่ยนะครับอ่าแต่บอกได้เลยว่ามีแน่ๆนะครับหนึ่งในสามนะครับและศิลปินท่านนี้ท่านไม่อยากเชื่อและท่านไม่อยากคิดเลยว่า จะได้อำลาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ เออแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยมารอติดตามศิลปินหน้าใหม่เด้อเพิ่นสิเข้ามาออดิชั่นเพิ่นสิเข้ามา ที่โดมที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอติดตามอีกแล้วกันว่าจะมีศิลปินหน้าใหม่ เป็นใครที่จะได้นะครับได้ได้ร่วมงานได้ร่วมกับองค์กรสาวน้อยเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับ ประจำฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฤดูกาลนี้ที่จะมาถึงนี่แหละนะครับหลังจากที่ศิลปินหน้าใหม่ไต่ดาวนะครับก็ได้เพิ่มเติมก็อย่างน้องบอมแบมอ่าแล้วก็น้องแซมน้องตันนะครับแล้วก็น้องยูโรนะครับได้เพิ่มเติมมาแล้วรวมถึงแก๊งเก่าแก๊งปลาลูกคอกอย่างน้องฟิล์มนะครับอ่า น้องน้ำนะครับน้องแบมน้องบอมน้องชูใจนี่แหละครับอ่ารวมถึงน้องมานะอีกคนที่เป็นศิลปิน ไปแก๊งปลาลูกคอกหน้าใหม่ไต่ดาวที่จะพร้อมปลูกปั้นเป็น generation ที่หนึ่งนะครับ ของศิลปินหน้าใหม่ไต่ดาวที่บอกได้เลยว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็ขึ้นอันดับแล้วขึ้นอันดับไปเป็นศิลปินที่มีกระแส fever ของวงการหมอลำและรอการเจียระไนจากผู้บริหารหนุ่มมัดโก้โจโยมนินนะครับกับการสร้างนะครับศิลปินหน้าใหม่ประดับวงการหมอลำและการสร้างคอนเทนต์ในการ รับสมัครออดิชั่นก็ทำให้หลายๆวงมีกระแสทำให้หลายๆวง ทำนะครับเป็นแบบอย่างนะครับอ่าเป็นแบบอย่างให้หลายๆวงนี่แหละทำในต่อเนื่องเลยรวมถึงประถมรวมถึงเนี่ยศิลปินภูไทยรวมถึงหลายๆคณะที่จะทำตามแบบอย่างของสาวน้อยในการรับออดิชั่นเพราะว่าการรับออดิชั่นหนึ่งทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับตัวยงของแต่ละคณะได้เห็น ศักยภาพได้เห็นความสามารถของศิลปินหน้าใหม่ที่มาออดิชั่นด้วยนะครับและก็หนึ่งแหละได้การตอบรับได้กระแสตอบรับจากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยแหละว่า อุ้ยนักร้องมาออดิชั่นคนนี้น่าติดตามนะคนนี้น่าสนับสนุนนะเห็นไหมอย่างสาวน้อยทำก็ทำให้ศิลปินหน้าใหม่ไต่ดาวอย่างตันเองก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับและตอบรับรวดเร็วรวมถึงน้องแซมน้องออนธิดาเออแล้วก็น้องบอมแปมอย่างเงี้ยนะฮะเออแล้วก็น้องยูโรอย่างเงี้ยเห็นไหมพอมันมี การถ่ายทอดนะครับออกไปให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามตั้งแต่ต้นมันก็เลยเป็นการสตาร์ทที่มีการใช้พลังโซเชียลนะครับของผู้บริหารในการนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี มันคือจุดเริ่มต้นและพอจุดเริ่มต้นมันกระชากนะครับอ่ากระชาก แฟนคลับ เอฟ ซี ให้มาติดตาม ตั้งแต่เริ่ม นะครับจนถึงพา on tour mini เห็นไหมพอพา on tour mini ก็ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้มีทำความรู้จักคุ้นเคยกับศิลปินที่เข้ามาใหม่ ในการต่อเนื่องในการตอบสนองของศิลปิน หน้าใหม่ไต่ดาวเนี่ยต่อไปก็จะง่ายขึ้นและก็ได้เห็นศักยภาพเห็นไหมครับได้เห็นศักยภาพของน้องว่า แต่ละคนฝากฝีไม้ลายมือ ในการ on tour mini ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นเห็นฝีไม้แล้วเป็นไงบ้างครับ น่าสนับสนุนไหมครับนี่แหละครับคือผลงานที่ผู้บริหารนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้เห็นศักยภาพในมันสมองในความคิดในการมองการไกลทางด้านโซเชียลในการมองการไกลทางด้านศิลปินในการ ลงโซเชียลพูดง่ายๆลงโซเชียลเพื่อให้แฟนคลับศิลป เพื่อให้แฟนคลับของศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านนะครับได้คุ้นเคยคุ้นชิน หลังจากนี้ไปก็ไปเตรียมตัวครับเพื่อออก สู่การตลาดให้เจ้าพงเจ้าภาพนะครับได้เห็นและว่าศักยภาพของพระเอกนางเอกในการเสริมทัพของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้จะปังแบบไหนจะเป็นยังไงรอติดตามแล้วกันแล้วก็มีกรลำอะไรที่อาจารย์สุขุมลงถึงพ่อยงยุทธที่จะมา พาลูกๆฝึกฝนฝึกซ้อมที่โดมอาณาจักรสาวน้อยในการนำเสนอเจ้าภาพเจ้างานในฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเตรียมกรลำไว้ตั้งสามเรื่องจะมีเรื่องอะไรบ้างรอติดตามแล้วกันครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ไว้แล้วกันในการติดตามเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามที่เสี่ยบี้เกินเมื่อกลางๆคลิปนี่แหละครับรอติดตามหนึ่งในสามจะเป็นใครหนึ่งในห้าจะเป็นใครบ้างให้ติดตามเอาเองนะครับกระซิบข่าวเล่าความบอกนะครับความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วกันคลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวครับอ่า ฝากไว้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี พูดคุยกันใน ง่ายๆนะครับในรูปแบบง่ายๆสไตล์เสี่ยบี้นะครับพูดง่ายๆแบบง่ายๆในสไตล์เสี่ยบี้พูดคุยกันเหมือนพี่เล่าให้น้องเหมือนน้องเล่าให้พี่ฟังแบบนี้แหละครับอ่ โอเค คลิปนี้นะครับไม่สั้นไม่ยาวฝากไว้เท่านี้ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ด้วยแล้วกัน สุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ก็ขออำนวยอวยพรอวยชัยนะครับ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกคนทุกท่านแล้วกัน โอ้โห พอเสี่ยบี้มาติดตามมีเวลาว่างเว้นได้หาโอกาสทำบุญหลายวัดเลยนะครับเอาบุญมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยแล้วกัน คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ